ต้นข้าวสุปรียาประกาศข่าวใหญ่ เพลงใหม่กำลังมา อาจมีแขกรับเชิญพิเศษใน เอ็ม วี ที่ไม่มีใครคาดคิด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้แอดมินมีข่าวดีสุดพิเศษเกี่ยวกับต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงเสียงทองแห่งวงการลูกทุ่งไทย ที่กำลังจะมีเพลงใหม่เปิดตัวในเร็วๆนี้ค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนคลับตื่นเต้นยิ่งกว่าเรื่องเพลงใหม่ ก็คือ น้องต้นข้าวออกมาประกาศชัดเจนเองเลยว่าในมิวสิก เอ็ม วี เพลงนี้จะมีคนพิเศษเข้ามาร่วมแสดงด้วย และบอกเลยว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนแน่นอนค่ะ ย้อนกลับไปไม่กี่วันก่อนนี้ในรายการสุปรียาหน้าใหม่ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตามปกติ ปรากฏว่ามีสายโทรเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว และเมื่อพิธีกรรับสาย เสียงปลายสายของคนนี้ คุ้นหูเหลือเกิน เพราะคนที่โทรเข้ามาคือ น้องต้นข้าวสุปรียาตัวจริงเสียงจริงค่ะ ทันทีที่แฟนคลับรู้ว่าเป็นต้นข้าว คอมเมนต์ในไลฟ์ก็ระเบิดเลยค่ะ ทั้งหัวใจพองโต ทั้งตื่นเต้น และมีความสุขไปพร้อมๆกัน เพราะไม่ใช่ทุกวันนะคะ ที่เราจะได้ยินเสียงของเด็กสาวคนนี้ พูดคุยสดๆ ผ่านรายการ น้องต้นข้าวเปิดใจในรายการด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนเดิม พร้อมมอบหนึ่งบทเพลงสุดพิเศษให้กับแฟนคลับได้ฟังกันสดๆ เสียงใสๆของเธอยังคงสะกดใจทุกคนเหมือนเดิม จนหลายคนพิมพ์คอมเมนต์ว่า ฟังแล้วขนลุก เสียงต้นข้าวมีมนต์จริงๆ และนี่แหละลูกทุ่งรุ่นใหม่ที่แท้จริง แต่ความพิเศษยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ในช่วงท้ายของรายการน้องต้นข้าวได้พูดฝากถึงแฟนคลับทุกคนด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและถ่อมตัวว่า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้เห็นครูนิวโปรยงานไว้ว่า จะมีเพลงใหม่อีกไม่นานนี้ค่ะ ฝากรอติดตามกันด้วยนะคะ พูดจบแค่นั้น แฟนคลับถึงกับส่งหัวใจรัวๆเต็มหน้าจอเลยค่ะ เพราะนั่นเท่ากับว่าน้องต้นข้าวยืนยันแล้วอย่างเป็นทางการว่า เพลงใหม่กำลังจะมาแน่นอน และเมื่อพูดถึงครูนิว หลายคนก็คงรู้ดีว่าเป็นหนึ่งในทีมงานเบื้องหลังที่อยู่กับน้องต้นข้าวมาตลอด ต่างก็มีครูนิวอยู่เบื้องหลังแทบทุกครั้ง ดังนั้นเมื่อครูนิวโปรยคำว่า มีงานใหม่เร็วๆนี้ บวกกับต้นข้าวออกมาพูดเองแบบนี้ แฟนคลับก็ยิ่งมั่นใจเลยค่ะว่า ของจริงมาแน่ ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดคือ เพลงใหม่นี้จะเป็นเพลงแนวไหน จะเศร้า จะซึ้ง หรือจะสนุกจับใจ บางคนคาดว่าอาจจะเป็นเพลงลูกทุ่งแท้แนวดั้งเดิม เพราะเห็นโพสต์ของครูนิวแง้มแงมไว้ ว่างานนี้กลิ่นลูกทุ่งแท้ต้องมาแน่นอน แต่บางเสียงจากแฟนคลับก็บอกว่าน่าจะเป็นเพลงแนวขอบคุณแฟนเพลง เพราะน้องต้นข้าวเองก็พูดทิ้งท้ายไว้ในไลฟ์ว่า เพลงนี้ตั้งใจทำเพื่อทุกคนที่คอยให้กำลังใจต้นข้าวมาตลอดค่ะ แต่ที่พีคสุดๆ คือมีการแอบกระซิบในไลฟ์ว่ามิวสิกวิดีโอเพลงใหม่นี้อาจจะมีย่านีและพ่อก๊อฟมาร่วมด้วยหรือเปล่า โอ้โห ข่าวนี้ทำเอาแฟนคลับฮือฮากันทั้งคอมเมนต์เลยค่ะ เพราะใครที่ติดตามน้องต้นข้าวคงรู้ดีว่า ย่านีคือคนที่รักหลานสาว และสนับสนุนต้นข้าวมาตั้งแต่วันแรก ๆ เลย ส่วนพ่อก๊อฟก็คือพ่อแท้ๆ ผู้ที่สร้างความสุขให้ลูกทุกช่วงเวลา ถือเป็นอีกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเธอ และถ้าทั้งสองคนจะมารวมใน เอ็ม วี จริง ๆ บอกเลยค่ะว่า นี่อาจจะเป็น เอ็ม วี แห่งความอบอุ่น ที่ทุกคนรอดูที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ ที่สำคัญมีคนกระซิบเพิ่มเติมด้วยว่า พ่อก๊อฟอาจจะมาร่วมเล่นกีตาร์ในเพลงนี้ด้วย แฟนถึงกับคอมเมนต์กันว่า อยากดูเลยค่ะ ถ้ามีคุณพ่อเล่นกีตาร์ให้ต้นข้าวร้อง ต้องอบอุ่นแน่ ๆ เลย และแน่นอนค่ะ แอดมินเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รอไม่ไหวเหมือนกัน เพราะมันไม่ใช่แค่เพลงธรรมดา แต่คือผลงานที่สะท้อนหัวใจของเด็กคนหนึ่ง ที่รักในเสียงเพลงลูกทุ่งอย่างแท้จริง บางคนยังบอกอีกว่า เพลงใหม่นี้จะถูกบรรจุในอัลบั้มสุปริยามหาลาภ อี พี สาม ซึ่งถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ตั้งใจทำออกมาเพื่อแฟนเพลงโดยเฉพาะ และมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษในรายการสุปริยามหาลาภคือการได้พบกับพ่อแม่แท้จริงของน้องต้นข้าว โอ้โห แค่ได้ยินเท่านี้ก็ขนลุกแล้วค่ะ แต่ไม่ว่าเพลงใหม่นี้จะออกมาในแนวไหน เศร้า อบอุ่น หรือสนุกสนาน สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมั่นใจตรงกันก็คือ เสียงของต้นข้าวสุปริยาไม่มีคำว่าธรรมดาแน่นอน เธอเป็นเด็กที่ร้องเพลงด้วยหัวใจ ทุกถ้อยคำที่ออกจากปากของเธอ มีพลัง มีอารมณ์ และมีความหมายเสมอ จนแม้แต่ครูเพลงรุ่นใหญ่หลายคน ยังเอ่ยปากชมว่า ต้นข้าวคือของจริงของวงการลูกทุ่งรุ่นใหม่ ตอนนี้แอดมินขอบอกเลยค่ะว่า แอดมินเองก็กำลังตั้งตารออย่างมาก จะปั่นจะฟังจะดูทุกวันแน่นอน เพราะเสียงของเด็กคนนี้มีพลังบางอย่างที่ทำให้เรายิ้มได้ทุกครั้งที่ฟัง สุดท้ายนี้ต้นข้าวได้ฝากข้อความสั้นๆ แต่ซึ้งใจไว้ในรายการว่า ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่กับต้นข้าวเสมอ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ หรือการแชร์คลิป ทุกอย่างมีความหมายกับต้นข้าวมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันในเพลงใหม่เร็วๆนี้นะคะ โอ้โห แค่คำพูดง่ายๆแบบนี้ แต่กลับทำให้แฟนคลับรู้สึกอบอุ่นหัวใจสุดๆ เพราะเด็กคนนี้ไม่เคยลืมแฟนคลับเลยจริงๆ เอาละค่ะ ตอนนี้เราทุกคนคงทำได้อย่างเดียวคือ รอฟัง รอดู และรอให้เพลงใหม่นี้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ และแน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่เพลงใหม่ของต้นข้าวสุปริยาปล่อยออกมา แอดมินจะรีบมาอัปเดตมาบอกก่อนใครแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวดี และผลงานใหม่ๆ ของเด็กหญิงเสียงใสคนนี้ ต้นข้าวสุปริยา ดาวรุ่งลูกทุ่งไทยที่กำลังส่องแสงแรงที่สุดในเวลานี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุปิยาหน้าไมค์ครับ แนะแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อต้นข้าว มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนนะจ๊ะ
อุ้ย นี่เขาเขาเอาเขาเอาเทปมาเปิดหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยไม่เปิดพี่เจี๊ยบตัวจริง
เอานี่ตัวจริงเหรอ
เฮ้ยนั่งฟังเพลงอยู่เลย
เอาฟังเพลงอะไรฟังเพลงอะไรอยู่
ฟังเพลงรักอยู่ค่ะพอดีช่วงนี้
อยากแกะเพลงรักใช่ไหม
เออฟังเพลงรัก
อ๋ออยากแกะเพลงรัก วันเนี้ย วันเนี้ยวันเนี้ย วันเนี้ย มีสายมีสายหน้าไมค์โทรมาฝากความคิดถึงเรามากเลย อืม เอาสายเสียงหายไหมเนี่ย
ไม่หายค่ะได้ยิน
โอ้ยวันนี้น้องบาสอยากจะบอกว่าวันนี้น้องบาสโทรเข้ามาในรายการด้วย
น้องบาสคือใครคะอ๋อ
น้องบาสที่ อ่ะจำได้ยัง
พี่บาสพี่บาสหนูจำได้แล้ว
เออเออ เออวันนี้น้องบาสเขาโทรเข้ามาในรายการด้วยแล้วก็โทรติดด้วย
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเขามีน้องต้นข้าวเป็นแรงบันดาลใจวันนี้ก็เลยดูไลฟ์สดแล้วก็โทรมาอีกทีหนึ่ง โอ้ย
อืม
แล้วก็
ขอบพระคุณมากเลยซึ้งใจมากพี่เจี๊ยบเอ้ย
แล้ว
พี่เจี๊ยบเขาโทรมาว่ายังไงบ้างคะพี่อ่า
เขาโทรมาบอกว่าเขาได้ดูน้องต้นข้าวแล้วก็น้องต้นข้าวเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแล้ววันนี้เขาได้ดูรายการ
อืม
สุปิยาหน้าไมค์แล้วก็เลยลองโทรมาแล้วก็โทรติดด้วย
อืมดีใจมากแสดงว่าพรหมลิขิต
อืมนั่นแหละเขาโทรติด
ทุกอย่างถูกนำพากำหนดไว้
เนาะแล้วเขาก็บอกว่าเออขอบคุณน้องต้นข้าวที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ได้ฮึดได้ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดคลิปไปให้ดู
โอ้น่ารักมาก โอ้ยคิดถึงจังเลยค่ะโห ทุกคนโอ้ยแม่ทุกท่านเลยไม่ได้เจอกันตั้งนานสองวันแน่ คิดถึงใจจะขาดแล้ว
อืมพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้เจอไหมพรุ่งนี้ได้เจอไหม
พรุ่งนี้ได้เจอนะคะพรุ่งนี้มีงานแล้วไงหนูหยุดสองวันเอง
ใช่ใช่ พรุ่งนี้ได้เจอเนาะ
ใช่
อืม
คิดถึงมาก
อืมถ้าบอกว่าแม่แม่เนี่ยกำลังดูไลฟ์อยู่มีหลายคนคิดถึงอยู่อยากจะบอก
<laughs> ทำไมยังไม่นอนกันคะ
เขาก็ดูไลฟ์
จะสามทุ่มแล้ว
เขามาดูรายการสุปิยาหน้าไมค์กันอยู่
โอ้โหแอดแอดนะแอดณเดชน์
จัดอยู่จัดอยู่เพราะว่าจะบอกจะจะกำลังบอกพ่อพ่อแม่แม่อยู่เรื่องเรื่องเรื่องของการบวชแล้วก็หลายคนก็ให้กำลังใจต้นข้าวเยอะเลยเนาะ
สุดหล่อ อืม
ก็บอกว่าน้องสู้ๆแล้วก็หลายคนก็คิดถึงหลายคนเนี่ยพิมพ์มาบอกคิดถึงเหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ คิดถึงเหมือนกันโหคิดถึงมาก
อ่ะอยากบอกว่าอยากฝากอะไรบอกต้นข้าวก็รีบพิมพ์มาเลยฮะเพราะว่าน้องอยู่ในสายแล้ว
ใช่หนูจะไปคอยไล่อ่านทำการบ้านแล้ว
อ่า
<chuckles> ยังไม่ยังไม่ได้ทำค่ะนั่งนั่งฟังเพลงแบบว่า
การบ้านต้องทำก่อน
ดื้อดื้อ
การบ้านต้องทำก่อนอืมแล้วก็เราค่อยมาฟังเพลงเราค่อยมาแกะเพลง
ตั้งใจเรียนมากค่ะก็เลยเสร็จการบ้านตั้งแต่ที่โรงเรียนละนะพี่เจี๊ยบเป็นไง
อุ้ย ทำกันทำกันบ้านมาเรียบร้อยแล้ว
อระดับโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วค่ะทำกันบ้านที่โรงเรียน
อุ้ยสวัสดีเลยดีเลยจะได้จะได้หมดจะได้หมดจะได้หมดข้อกังวลใจแล้วอยู่บ้านก็ซ้อมร้องเพลงเต็ม่ที่
<chuckles> ใช ใช่
อืมมีคนบอกว่าให้ร้องเพลงตอนนี้ได้ไหมไปไปรอฟังพรุ่งนี้ไหมหรืออยากจะ
ได้นะพี่เจี๊ยบหนูร้องให้ฟัง
ได้เหรอ เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
ได้สิ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะร้องเพลงเราต้องเล่นตัวนิดนึงให้ให้ทาง
อ่า
หน้าจอเขาพิมพ์มาก่อนพิมพ์มาก่อนพิมพ์มาก่อนอยากฟังเพลงอะไร
เล่นตัว <chuckles> เล่นตัว
ไม่
โอ
อารมณ์แบบเราต้องรอคอมเมนต์จากหน้าจอก่อนไง
้ ไม่พี่เจี๊ยบเดี๋ยวเราคุยกันคุยกันในแชทค่ะให้พี่เจี๊ยบร้องหนูแบบลิปซิงค์อะกะว่าเป็นเสียงหนู
ไม่รอเลย ไม่ใช่สิอ๋อไม่ถึงว่าอ๋อ
<chuckles> หนูก็เป็นเสียงหนูเหรอ
ไม่ถึงว่าอ๋อไม่ถึงว่าร้องมาแล้วให้ให้ผมลิปซิงใช่ไหมเพราะเราไม่ได้เปิดกล้องอ่ะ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 ร้องมาเลยร้องมาเลย
ให้พี่เจี๊ยบร้องให้หนูลิปซิงค์
ไม่ใช่สิเราทุกคนเขาอยากทุกคนเขาอยากฟังต้นข้าว
<chuckles> เล่นตัวอยู่ อืม
เขาไม่ได้อยากฟังผมร้องผมจัดรายการมาตั้งแต่หนึ่งทุ่มสิบเอ็ดนาทีเนี่ยเขาฟังเสียงผมเบื่อแล้ว
โอ้โห <chuckles> ไม่เบื่อค่ะโหพี่เจี๊ยบระดับพี่เจี๊ยบใครจะมาเบื่อ
อ่าขอสักขอสักขอสักสิบห้าเพลง
โอ้โหพี่เจี๊ยบ
ก็จบคอนเสิร์ตพอดี
หนูไปออกงานหนูไปออกงานสิบเพลงหน้า <chuckles> สิบห้าเพลงนี่
อ่าโอเคโอเคโอเค
ตีหนึ่งน่าจะไม่ได้นอน
แก้วรอพี่ก็มาเออยายกับตาก็มาฝนสาฟ้าใสเออกล่อมพุ่มพวงเออกล่อมไม่พ่อพ่อพ่อแม่ขอนอนโรงแรมใจอือหือตอนนี้คือรัวมากอ่านคอมเมนต์ไม่ทันอืม
โอ้แก้วรอพี่ สุดยอดเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
อืมกุหลาบแดงก็มาคุณหมอคะก็มา
โหไม่อยากฟังเพลงสตริงกันบ้างเหรอคะ
อืม อุ้ยเขาหลายคนเขาก็อยากจะฟังหลายๆเพลงเหมือนกันแหละคิดถึงลูกสาวหลากหลายหลากหลายใช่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 
ค่ะหลากหลาย คิดถึงเหมือนกันค่ะ
สาวเพชรบุรีไม่มีวันสีกาสั่งนาคอืมหลายเพลงมากที่เขาขอเข้ามาใช่ใช่
หลายเพลงเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจัดให้สักสามสิบบทเพลงสดๆ
โอ้โห
<chuckles>
สามสิบบทเพลง
อืมใช่ค่ะพี่เจี๊ยบ
เออเขาบอก
ให้แบบว่าหายคิดถึงกันเลย
หายคิดถึงอืมอ่ะอ่ะวันนี้อยากอยากมอบเพลงอะไรให้ทางในไลฟ์สดฟังก่อน
ตายแล้ว ไม่ได้เตรียมด้วยสิคะเพลงอะไรดี
อืมเพลงอะไรก็ได้ที่ที่อยากจะร้องอยากจะมอบให้พ่อพ่อแม่แม่อ่ะให้เวลาทำกันบ้านเดี๋ยวตอนเที่ยงคืนค่อยมาร้องก็ได้เดี๋ยวผมจะคุยสาย
<chuckles> กดดันมาก <chuckles>
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆแล้วก็คุยไปเรื่อยๆเราจะร้องเพลงอะไรก็ได้ไม่เป็นไรไงเออเพลงอะไรก็ได้อยากอยากจะร้องเพลงอะไรก็ตามสบายเราไม่ซีเรียสอ่าแล้วก็ตอนนี้หลายสายที่โทรเข้ามาก็จะส่วนใหญ่จะเป็นกำลังใจให้เราเนาะแล้วก็คิดถึงคิดถึงอยากจะฟังอยากจะฟังเพลงแล้วก็ให้น้องต้นข้าวเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพด้วย
อ่าได้
อ่าอย่าให้เป็นหวัดเพราะว่ามันจะอาจจะพอเป็นหวัดหรือเป็นอะไรมันอาจจะร้องเพลงอาจจะอาจจะร้องเพลงไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่แล้วก็ส่งกำลังใจให้ในในทุกๆเรื่องที่มันที่ที่เราจะเจริญที่เราจะเติบโตขึ้นอะไรประมาณเนี้ยมันก็ต้องมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติหลายๆเรื่องที่มันที่มันเกิดขึ้นมาจะทำให้ต้นข้าวอะแกร่งขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นอ่าสรุปสรุปสรุปใจความได้ประมาณนี้
อืมค่ะรักษาสุขภาพ อืม ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูเดี๋ยววันนี้ก็ได้เดี๋ยวลองไปดูคลิปย้อนหลังที่ที่น้องบาสโทรสายเข้ามาเนาะมาเป็นกำลังใจให้
อ๋อได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะตัดคลิปไป
นี่ไม่รู้ว่าพี่เจี๊ยบไลน์นะเนี่ยพี่เจี๊ยบไม่แบบหืมหลังบ้านกับหนูเลยไม่งั้นนะหนูเข้าไปถล่มใจให้พี่เจี๊ยบแล้ว
ไม่ ก็คือไม่อยากจะบอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็รู้ว่าต้องทำกันบ้านไงเราก็ต้องต้องเตรียมเพลงร้องเพลงเราไม่อยากจะรบกวนผมอะพี่อะเคยไปรบกวนอะไรเราไหมไม่เคยใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ อืมไม่เคยค่ะ
คือเราก็ทำงานเราก็ทำงานของเราเราก็ไลฟ์ของเราไปถ้ามีโอกาสเนี่ยเออเราก็จะทักไปว่างไหม่ถ้าว่างก็มาคุย
ใช ต่อให้พี่เจี๊ยบแบบรบกวนหนูเงี้ยหนูก็ไม่ตอบ
ก็คือเราจะไม่รบกวนไงคือเราเรารู้ว่าเราต้องใช้เวลาในการร้องเพลงมีสมาธิต้องเรียนต้องอะไรหลายๆอย่างผมจะไม่โทรไปรบกวนถ้าถ้าไม่มีเหตุจำเป็นที่แบบเฮ้ยอะไรติดนู่นนี่นั่นก็ก็ก็
ใช่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ก็จะเอาจะสะดวกอ่ะได้เพลงอย่างได้เพลงอย่างเนี้ยคุยมาประมาณได้เพลงแล้วใช่ไหม
ได้เพลงแล้วค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะพอพ่อแม่แม่เตรียมตั้งใจฟังนะครับ
จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนซาบซึ้งที่ว่าต่อไหมคะ
พอแล้วโอ้โหปรบมือปรบมือปรบมือฮะ
อืมเย
ต้องปรบมือให้เลยโหเสีย้งเพราะมาก
เดี๋ยวมันจะแบบเยอะเกินเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่คิดถึง
ใช่ใช่เอานิดหน่อยเอานิดหน่อยเนาะ
ใช่นิดหน่อยเอาให้พ่อแม่แบบว่าใจจะขาดเลย
เออมีพ่อพ่อแม่แม่บอกว่าเรียนเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยโหนี่พี่เจี๊ยบจะคุยอีกกี่โมงคะเนี่ยหนูอยากคุยสักถึงตีห้าไปเลยพรุ่งนี้ตื่นเช้าไปโรงเรียนเลย
อืม ไม่ได้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครูนิวจะเอ็ดผมครับ
โอ้ยเราก็อยากให้คุณนิวเห็นนะคะเราคุยกันแบบลับ
บางคนก็นิวเขาต้องมาดูไลฟ์ไงเดี๋ยวส่งข้อความมาแล้วพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบทำไมไม่บอกผมก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะโดนเอ็ด
ๆอืม ต้นข้าวนอนแล้วนะ
เออเอานิดเดียวนิดเดียวเพราะว่าเราต้องพักผ่อนถึงแม้วันนี้เราจะทำกันบ้านเสร็จแต่ว่าเราก็ต้องพักผ่อน
ได้
ใช่ไหม
ได้เลย
เราก็ไม่อยากรบกวนเราอยากให้เวลาในการพักผ่อนเราเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกว่าจะร้องเพลงจะอะไรอีกก็พักผ่อนเยอะ
พรุ่งนี้มีงานที่ไหนคะพี่เจี๊ยบ
ๆพรุ่งนี้มีงานที่สุพรรณ
อืมพี่เจี๊ยบไปปะคะ
เดี๋ยว ไปไปครับ
ติดงานเปล่า
โอ้ยไม่ติดครับไม่ติดเพราะว่าตอนเนี้ย
อ๋อ
เราต้องเคลียร์ทีมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะไปไลฟ์ในทุกๆงานได้แล้วพยายามพยายามที่จะวางทีมวางอะไรไว้เยอะๆ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าบางทีต้นข้าวถามพี่เจี๊ยบไปงานนั้นไหมไปงานนี้ไหมเราก็อยากไปทุกงานแต่บางทีมันติดภารกิจแต่ตอนเนี้ยพยายามจะทำทีมไว้เพื่อที่จะไปถ่ายทอดสดความน่ารักของต้นข้าวให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูในทุกๆงาน พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไป
อืมค่ะ
อืมอ่ะตอนเนี้ย
<chuckles>
ตอนเนี้ยอยากให้กล่าวถึงพ่อพ่อแม่แม่เพราะว่า อยากจริงๆไม่อยากวางสายหรอกแต่ว่าอยากให้ต้นข้าวพักผ่อนเยอะๆอ่าก็เลยอยากให้ต้นข้าวพูด
ค่ะ
พูดข้อ
หนูพี่เจี๊ยบรู้ไหมว่าหนูพักผ่อนเยอะมากพี่เจี๊ยบรู้ป่าววันนี้หนูไปโรงเรียนอะหนูไปไปแอบพักผ่อนในห้องเรียนเหมือนกันนะ
ไม่ได้สิตอนเรียนก็ต้องตั้งใจเรียน
อ๋อ ก็พี่เจี๊ยบบอกอยากให้อยากให้พักผ่อนเยอะๆหนูก็นอนพัก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะคุณครูอ่ะคุณครูเขาต้องดูอยู่แล้วเขาไม่ให้พักผ่อนแบบนั้นหรอก
ผ่อนในโรงเรียนในห้องเรียนอะไรเงี้ย อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วอยู่ ใช่เขาก็ต้องดูเพราะว่าเขาก็ต้องเขาเรียกว่าเขาก็ต้องสอนความรู้พื้นฐานให้เราก่อน
<chuckles> ใช่ค่ะ
เราก็จะได้มีความรู้พื้นฐานไปใช้เพราะอย่างน้อยในการเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็มีความรู้พื้นฐาน
อ๋อค่ะจริงๆอยากอยู่ด้วยทั้งคืนเลยแต่แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะพี่เจี๊ยบทำไงดี
อื มก็ต้องวางก่อนต้องวางก่อนอ่ะฝากอะไรถึงพ่อพ่อแม่แม่นิดนึง
ก็ <chuckles> ฝากอะไรดี
อืม
คิดถึงมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณมากเลยพี่เจี๊ยบคุยนานหรือยังคะเนี่ย
คุยมาตั้งแต่สิบเออประมาณหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มสิบเอ็ด
อืม โอ้ยแม่ดูกันเยอะเลยแล้วก็
เขาคิดถึง
ได้รับความคิดถึงแล้วก็ความรักความห่วงใยทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนมากปิดเทอมสองวันก็แบบเก็บงานค้างซ้อมเพลงใหม่ทำทุกอย่างควบคู่กันไปหมดเลยค่ะ
อืม
ก็
อืม
ฝากติดตามด้วยนะคะผลงานใหม่ๆ
อืม
ก็อาจจะมีเห็นคุณนิวแบบว่าโปรยงานไว้ว่าเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่วะคะให้รอติดตามกันด้วย
ใช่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 
ใช่พี่เจี๊ยบเดี๋ยวรอลุ้นกันเลยว่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร
อืม
เป็น เอ่อ music แบบไหนแล้วก็
อืม
จะมีย่านีหรือเปล่าจะมีพ่อก๊อฟหรือเปล่า
อืม อ
เอ้ยือาจจะมีพ่อก๊อฟเล่นกีตาร์หรือเปล่า
ม อืม
ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ คืนนี้ฝันดี <chuckles> ต้องไปนอนกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ตื่นไปโรงเรียนนะคะ <chuckles>
ได้ได้ต้องรีบนอนพักผ่อนเยอะๆนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่เป็นห่วงมากนะครับ
ใช่ ครับผมรับทราบเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
โอ โอเคต้นข้าววันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะยินดีมากเลยโทรอีกวันหลัง
ครับ ครับสวัสดี ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม นี่ต้องรีบต้องรีบวางให้ต้นข้าวไปพักผ่อนนะครับ โทร